ทุกคนวิ่งเร็วมันบุกเข้ามาแล้ว ฉันไปดูข้างนอกให้ ทุกคนวิ่งมามันอันตราย วิ่งมาเลย ฉันได้ทำลายอาวุธอันนั้นเอง นี่นะ รีบวิ่งไปคนตรงนั้นน่ะ
โจมตีฐานมาซะพวกเรา
พวกแกคิดหรอว่าพวกแกจะทำฐานนั้นได้อะ เอานี่ไปกิน
อ้าวพวกเราเนี่ยจะทัดคาเมล่าแมนแล้ว
เกะกะนี่นะ เอาอีกที
ว้าว โอ้อะไรวะเนี่ย
อะไรของแกเอานี่ไปกิน
ว้าว
เอานี่ไปกิน นี่นะ เยี่ยมไปเลย เก็บอาวุธแป๊บ อุ้ยยา เยี่ยมไปเลยไททันคาเพล่าแมนนายทำดีสุดแล้ว